สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง BerBilly นะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับพี่แนนคนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะ พาทุกคนนะคะไปทัวร์เกาะนะคะ ลุงลังของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็เล่นเกมนี้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็เล่นประมาณช่วงมีนาที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบว่า ยังงงยังสับสนอยู่เลยนะคะ ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องขอยอมรับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นเกมสกาย น้อยมากแทบจะไม่ได้เข้าไป ฟาร์มเลยนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่แบบเราทำงานด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปเล่นเกมนะคะ แล้วก็น้องๆเพื่อนๆก็คือห่างหายไปเลยนะ แล้วก็ <laughs> เศร้าอะแต่ว่าก็ ยอมรับความจริงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่าเออมา อ่าอัดคลิปนะคะ เป็นเกมใหม่ๆให้ทุกคนได้ ชมกันบ้างนะคะ ซึ่งคลิปอาจจะไม่ได้ดีเลิศมากนะคะ ทุกคน ก็อาจจะมีแบบว่ากระตงกระตุกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชมเกาะลุงรังของเรานะคะ <laughs> ซึ่งของตกแต่งมันก็แบบไม่มีความเข้ากันอะไรยังไงเลยนะคะ ว่าก็คือเก็บเก็บครับครับได้ก็ครับนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องจะ ต้องจะต้องไป เอ่อเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แต่งตัวสวยๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกกันนะ โอเค เราก็มาที่ตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ เฮ้ย ไปกดเปิดไฟทำไมล่ะ เปิดตู้สิ โอเค แล้วแต่งตัวให้มัน สวยๆหน่อยนะคะ ก็ออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ ก็ตอนนี้เราใส่ชุดแบบเป็นลำลองเนาะ วันนี้ก็ จะแต่งตัวให้มันแบบ เข้ากับบรรยากาศของการชมเกาะนะคะ โอเค เสื้อผ้าอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะคะ คือแบบแทบจะไม่มีเลยเนี่ย น้อยมากอะไรอย่างนี้ ชุดทำสวนทำไร่นะคะ ก็เอาชุดไหนดีล่ะ อืม มีแต่เสื้อนะ อยากได้ชุดกระโปรง ชุดไหนดี นี่ก็น่ารัก ชุดนินจาไหม เออ อันนี้สวย อุ้ย ภาพมีกระตุกนิดนึงนะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> อยากอัดมาก โอเค ได้ ได้ชุดแล้ว เอารองเท้า อืม อันนี้เราชอบมาก เป็นรองเท้าแบบที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่กับถุงเท้าอันนี้นะ เรามีถุงเท้าแค่สี่คู่เท่านั้นนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบยาวสุดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบลายทางนะคะ ก็จะเป็นถุงเท้าคู่แรกที่เราได้จากเกมนี้นะคะทุกคน ดูยากจนมาก <laughs> ของแต่งตัวยังน้อยอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีตังค์ โอเค เราว่าเราจะใส่หมวกด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าหัวมันโล่งไป อันนี้จะเป็นหมวกกันฝนนะคะ ก็ใส่ช่วงเวลาที่แบบออกไปทำงานข้างนอกเลยก็จะใส่หมวกกันฝนอันนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่เข้าเลย <laughs> ดูไม่เข้ากับชุด ไม่เข้ากับรองเท้า เอ้ย อันนี้คือแบบน่ารัก คือแบบคุณหนูไฮโซมากเลยสีนี้นะ เข้ากับสีผมด้วย แต่ว่าเราอยากได้อันนี้มากกว่า อืม มันดูมีความเป็นแบบไปข้างนอกดีนะคะ ดูแบบไปแบบโดนแดด ไปแบบว่าชมสวนอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบประมาณนี้ อืม ว้าว น่ารักอ่ะ ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงจุดแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือบ้านของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่มีธีมเป็นแบบราชินีสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีแดงนะคะ ดูจากดอกไม้ที่ปลูกรอบบ้านนะคะ ก็จะมีความสีแดงเข้ากับหลังคาของบ้านนั่นเองนะคะ ก็มีความแบบสีสดใสอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ ท่อนะคะ สำหรับกระโดดลงไปนะคะ ก็คือจะว้าไปตรงจุดที่เราเนี่ยทำเรียกว่าเป็น เอ่อ ที่เก็บของนะคะ ซึ่งมันอยู่ไกลมาก แล้วก็เลยเอาท่อมาตั้งตรงนี้นะคะ โอเค ก็บริเวณบ้านเราก็จะมีของประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่นะคะ ติดกับแบบว่าชายหาดอะไรแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ โต๊ะทำงานของเรานะคะ ก็คือเป็นโต๊ะ ดี ไอ วาย หรือว่าโต๊ะคราฟนั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับทำของต่างๆนะคะ เราก็จะมาทำตรงจุดนี้นั่นเองค่ะ <laughs> ก็คือยังไม่มีพื้นที่นะคะ ก็มาโปะไว้ตรงนี้นั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะมีในจะเป็นส่วนของแปลงปลูกผักนะคะ แต่ว่าก็ปลูกดอกไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือไม่รู้ เออ เรียกว่ายังไงดีอะคนขายผักนะคะ คนขายเมล็ดผักยังไม่มาขายของนะคะ แล้วก็เลยยังไม่มี ยังไม่ได้แบบซื้ออะ ก็เลยซื้อได้แค่ที่เคย เอ้ย ที่ซื้อมาก็จะมีแครอท แล้วก็ข้าวต้นข้าวสาลีนะคะ ก็เอามาปลูกตรงนี้ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บ เก็บนะคะ พวกเขาเอาไปขายได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนแปลงผักที่เราตั้งใจเอาไว้นะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอเค ต่อมาก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับ เอ่อ นั่งเล่นทรายอะไรอย่างงี้ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเข้ากันเลย อะไรก็ไม่รู้งง <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นต่อจากหน้าบ้านของเราเมื่อกี้นะ นี่ก็จะเดินลงมาจะเจอกับชายหาด แล้วก็เศษขยะอะไรนี่ ใครมาทิ้งอะไรตรงนี้ อ๋อ ของเราเอง <laughs> มาทิ้งตั๋วมั่วตัวไว้ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ดีเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นชายทะเลนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตู้สำหรับเอาไว้ตก เก็บปลานะคะ แต่ว่าเราเอามาเก็บเสื้อผ้านะ ขี้เกียจเข้าไปในบ้านก็จะ เอ่อ แต่งจากตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ทางด้านนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงชายหาดนะคะทุกคน เออ อันนี้ก็ สำหรับทำไม <laughs> เอามาตั้งตรงนี้ไว้ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันในคอนเซปต์ของฉัน เออ อันนี้ก็เป็นเตียงชายหาดมานอนชมวิว แล้วนี้ก็มีแบบว่า เอ่อ ตะกร้าเซตอาหารด้วยนะคะ ทุกคน จะขึ้นไปนอนนะ ทำไมนอนไม่ได้ คือ โอเค นี่เราสามารถที่จะนอนแบบว่า อาบแดดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แบบว่ามีซิก <laughs> มีซิก <laughs> มีเซตปิกนิกนะคะ สำหรับทานอาหารว่างนี่ก็ แกะกินได้เลยนะคะ นี่ล่ะ <gasps> โห อลังการ แล้วก็แบบมานั่งเล่น ทรายตรงนี้ได้นะคะ พร้อมกับ ฟังเสียงน้ำตก แล้วก็ฟังเสียงทะเลไปพร้อมกันด้วย <laughs> คอนเซปต์อะไรของเธอ อ่า แล้วตรงนี้นะคะ อุ้ย ที่จริงเข้าไปแล้วแหละเมื่อเช้านะคะ แต่วันนี้ก็คือมาให้ชมอีกรอบนึงนะคะ ก็คือร้านค้าของเรานั่นเอง ร้านของนุกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ตอนแรกจะเป็นกระต๊อบใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นร้านที่ดูแบบไฮโซขึ้นมานะคะ คือไฮโซสุดในเกาะนี้แล้วนะคะ <laughs> อืม แล้วก็นี่นะคะ ก็จะมีน้ำมันขายด้วยนะคะ หน้าร้าน แล้วก็จะมี เอ้ย ตู้แบบแคนดี้นะคะ สามารถ สามารถที่จะแบบมากดขนมตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคน โอ้ โอเค ชอบอะ คือชอบนะคะ แบบเมื่อเช้าขึ้นขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับ และนี่คือ ด้านในร้านนะคะ ก็จะมีสินค้าขอ สินค้าขอ สินค้าเอามาวางขายนี่ก็ ทิมมี่กับทอมมี่นะคะ ซึ่ง ใครเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หน้าตาคือ ก๊อปปี้แล้วก็วาง <laughs> คือแบบว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ต้องกดคุยนะคะ ถึงจะรู้ชื่อเนาะ ซึ่งก็แต่งตัวน่ารักมาก นึกว่านางพยาบาล <laughs> ไม่เหมือนพ่อค้าเลยลูก โอเค สำหรับตรงจุดแรกนะคะ อันนี้คืออะไร ว้าว โหย หอมมาก คุณคงสนใจสิ่งนี้หรอกสิมันคือราเมนอะ โอ้ ที่นารูโตะกินน่ะเหรอ โอ้โห ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเบล ฉันก็ จัดไปสิ นี่มันราเมนร้านนารูโตะชัดๆนะ ก็ โอ้โห แปดร้อยก็ แพงนะ ราเมน ชามละแปดร้อย ส่วนอันนี้คืออหย่างนี่ นี่คือ หม้อหุงข้าวคนรวย โอ้โห ก็ดูจากสี โอ้โห สองพันห้าร้อยเบล เออ ก็ เอาไงดีเนี่ย มันก็สวยดีเหมือนกันเนาะ เออ ซื้อละกันนะ สมฐานะดี <laughs> ไม่รู้ว่าซื้อไปตั้งตรงจุดไหนนะ ซื้อไว้ก่อน ไม่รู้ใครเป็นเลยนะ แบบ เออ ไม่รู้จะไปทำอะไร ซื้อไปก่อน แค่นี้นะ อ่า โอเค ก็ได้หม้อหุงข้าวกับของกินแล้วนะคะ แล้วตรงนี้คืออะไร คือธงอะไรอ่ะ มองไม่ ชัดนะคะว่าเป็นธงตาอะไรเนี่ย แต่ว่าเรา นึกไม่ออกว่าจะไปตั้งไว้ตรงจุดไหนดี แล้วนี่เป็นเหมือนตู้โชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะไปโชว์อะไรเหมือนกัน ถ้าจะซื้อไปนะ อุ้ย I love สิ่งนี้มาก อยากได้ โอ้ยอยากได้มาก สวยมาก ช็อก คือแบบ what อะไรนะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเบลเหรอ บ้าไปแล้ว คือมัน ฉันจะบายได้ยังไงล่ะ <laughs> ฉันไม่ มีตังค์อยู่แค่สองหมื่นเอง โอ้ย ไม่มีตังค์อ่ะ โอ้แต่อยากได้มากเลย สวยมากทุกคน เฮ้ย ทำไมราคามันโหดขึ้น แต่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่แบบเป็นกระต๊อบอะ คือของเขาก็จะแบบไม่ราคาโหดขนาดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้กันบ้างนะคะ ก็เศร้านิดนึงนะคะ <laughs> จน ตังค์ไม่พอ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับตู้ เอ่อ ซื้อของนะคะ ก็จะมีพวก เอ่อ เมล็ดพืช อุปกรณ์ตกปลา เน็ตต่างๆนะคะ พลั่ว พวกนี้นะคะ ก็จะมี เรียกว่า เรียกว่าไง เป็น เราสามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะ แต่มันก็ใช้ได้แค่แบบครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม น่ารักอะ นี่ อยากได้ เออ น่ารัก ล่มล่ม น่าสนใจมาก อืม แต่ว่าดอกไม้เราเยอะแล้วแหละ เราคิดว่า คงจะไม่ซื้อนะคะ มันเยอะแล้ว แต่ว่าเอาอะไรไปดี เอาเป็นร่มแล้วกันนะคะ น่ารักดี น่าจะเข้ากับชุดหวานๆได้นะ โอเค ไป ไป ขอบคุณมากที่ใช้บริการ ขอบคุณ ขอบคุณที่ปล้นตังฉันไปตรงนี้ก็โห เคาน์เตอร์คือแบบน่ารักมากเลย อยากเข้าไปนั่ง โอเค ก็ร้านดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็ใหญ่โตขึ้นมากๆเลย นี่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  <laughs> ชอบตอนนอนตอนแบบน้องเขาวิ่งตามอ่ะแบบ ฉันคือหัวใจแห่งการค้าขาย <laughs> คือตามแบบตามแบบ ขายของเก่งมากอะไรอย่างงี้แบบตามมาขายของให้ โอเค ไปแล้วไม่ไม่ไม่แกล้งน้องแล้ว ขอบคุณนะ ไม่ โอเค ตอนนี้เราก็เสียเสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สบายใจนะคะ โอเค จุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทางด้านนี้นะคะ เรียกว่าเป็นแหล่งรวมของชุมชนนะคะ คนในชุมชนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นที่ที่เราเนี่ยตั้งใจว่าจะทำเป็นที่เหมือนกับคล้ายๆสวนสาธารณะนะคะ เป็น เอ่อ เหมือนที่ให้มานั่งพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสนามบิน เราก็เดินออกมาเนี่ยก็จะมาเจอกับสวนสาธารณะตรงนี้ <laughs> จะเรียกได้ไม่เต็มปากเพราะมันคือสวนสาธารณะหรือเปล่า คือมันไม่ไม่มีความใกล้เคียงอะไรกับสิ่งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคือก็ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ อืม โอเค นี่ ตรงนี้เนี่ยมีก๊อกน้ำนะทุกคน แบบเออ ก็คล้ายๆอยู่นะเนี่ย สามารถที่จะแบบมาล้างมืออะไรเงี้ย วิ่งเล่นแล้วก็แบบมาล้างมือตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ หมุนทำไมเนาะ <laughs> กดหมุนเพื่อ โอเค ก็อันนี้ก็คือเป็นแบบความแบบต้องการให้แบบมีการบริการตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตู้สำหรับวางขนมอะไรอย่างนี้นะคะ กดขนมกินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีตู้กดแคนดี้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> ชอบอ่ะ ดูดิ วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลย แล้วก็ <laughs> มาออกกำลังกายตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะแบบนั่งได้นะทุกคน ชอบเก้าอี้อันนี้มากเลยอะ คือแบบทรงแบบเจ้าหญิงมากอะ นั่งชิล ชมวิวตรงนี้ เล่นอะไรกันเหรอเธอ ทำไมสองคนนี้มาสนิทกันได้อะ เจ้าชายเย็นชากับเจ้าหญิงล่าเริง ทำไม <laughs> ทำไมเข้ากันได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ สองคนนี้มาสนิทกันได้ยังไง น่ารักอะอันนี้คือแบบเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกแบบเออคือสนิทแบบยังไงตัวโปรด เป็นเพื่อนบ้านตัวโปรดอะไรก็ว่าได้นะ แต่ที่จริงก็ชอบทุกคนนั่นแหละ เนี่ย สนุกจังเลย มัวแหละ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้า หนึ่งตำบลของเรานะคะ ศาลากลาง แล้วก็โซนนี้จะเป็น เอ่อ พิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นมิวเซียมสำหรับ เอาไว้เก็บพวกงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบพวกฟอสซิลปลาที่หายากหรือที่เราเก็บได้เนี่ย ก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ โอเค ก็โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ สำหรับ เอาไว้นั่งชม <laughs> เอาไว้ตกแต่งให้มันสวยงามนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบราคาแพงมาก แต่ว่าก็สวยนะคะ คุ้มราคา โอเค ไปตรงไหนต่อดีอ่ะ อ่า ตรงนี้นะคะก็ จะเป็นส่วนของ ร้าน เสื้อผ้านะคะ ซึ่งเราอะชอบมากๆเลยนะคะ คือมัน ดูแบบไฮโซมากๆเลยอะ <laughs> แล้วเราก็ชอบตรงหน้าร้านนะคะ ในทุกๆวันอะ คือแบบ ร้านเขาจะมีแบบเอาชุดเอาเสื้อเนี่ยมาเปลี่ยนตรงกระจกนะคะ แบบว่า เปลี่ยนแต่ละชุดแบบไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งตรงนี้นะเราก็แบบเอามาทำด้วยนะ <laughs> แต่มันก็ดู อีหยังวะมากเลย <laughs> แต่ไอ้ข้างๆนี่เราทำนะแบบดูแบบอะไร <laughs> ไม่เข้ากันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Apple Sisters ไม่รู้ พูดถูกป่ะนะ แหล่งรวมแฟชั่นและเสื้อผ้าน่ารัก ก็ใช่สิ มีอยู่ร้านเดียวในเกาะ <laughs> ก็ต้องมาซื้อกับเธอนี่แหละ เออวันนี้มีอะไรมาขายบ้างเหรอคะ ขอเดินชมก่อนนะ อ๋อ นี่คือน้องสาวของเขานะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้อะ ตัวพี่ชายชื่อมาเบลเนาะ ตัวน้องสาวก็คือเป็นแบบดีไซเนอร์ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ เป็นแบบดีไซเนอร์ ช่างติด แต่ <laughs> ช่างเย็บผ้า เออ แบบเย็บผ้าแต่งผ้าอะไรอย่างงี้ อืม ส่วนพี่ชายก็คือขายเสื้ออะไรอย่างงี้นะคะ แบบ น่ารักก็ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อเสื้อผ้ากันนะคะ ช้อปปิ้งกันก่อน แล้วก็เข้ามาที่ห้องลองชุดนะคะ ห้องลองเสื้อ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเลือก ชุดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาพี่เนียนอัดอะไรเยอะแยะ <laughs> โอเค อืม อันนี้ก็ พอแล้วแหละ Yes please โอเค ใส่ออกไปได้เลย เลือกชุดประมาณสิบกว่านาทีนะคะ บ้าไปแล้ว ว้าว เธอดูดีมากเลยนะ ขอบคุณที่ซื้อของกับเรานะ โอเคค่ะ ก็ได้ชุดมาแล้วนะคะ ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่นาน อยู่นานเดี๋ยวเสียเงินเยอะมากกว่านี้ ขอบคุณมาก แล้วมาใหม่นะ อืม ก็ เฮ้ย เงินก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่นะ แต่ว่าเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ขาดไม่ได้เนาะ <laughs> ของแบบคือชุดเธอน่ารักมากแบบมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน โอเค เราก็ได้เป็นหมวกมานะคะ สีส้มอิฐนะคะ แล้วก็มีเป็นชุดเดรสเต็มตัวแบบนี้เลย ว้าว แล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้นะ อ่า เป็นรองเท้าสีชมพูนะคะ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ น่ารักมาก ชอบมากๆแบบ โอ้ I love จริงๆค่ะ โอเค ก็สำหรับบริเวณที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับจุดตั้งแคมป์นะคะ ไม่ใช่แบบเวทีการแสดงอะไรแต่อย่างใดนะคะ เป็นจุดสำหรับคนที่แบบนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อยากที่จะมาแบบอยู่ที่เกาะของเรานะคะ ก็สามารถจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นะคะ แบบว่าเออมาเที่ยวชมก่อนได้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบแคมป์ที่ติดกับทะเลอะไรแบบนี้นะคะ แบบว่าเออเป็นส่วนตัวนะคะ ก็ตั้งใจให้มาอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะคะ อื้อหือ นานมาก ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอเค ต้องรีบแล้ว ก่อนที่คลิปจะระเบิด โอ้ แนนซี่ โอ้ จูเลียนะคะ ก็คือแบบว่ามาแชร์ ไม่ใช่มาแชร์ดิ คือเขาแบบก็แชร์นั่นแหละ มาแชร์แบบท่า reaction ใหม่นะคะ ที่เราเนี่ย ก็ต้องแบบเรียนรู้จาก เรียกว่ายังไงดีอะ จากเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นท่าใหม่ๆที่เขาเนี่ยจะมาสอนเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่าแบบ ไรการ์ดอะไรเงี้ย เป็นท่าแบบ เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันจะตุ้ยแก อะไรแบบนี้ <laughs> มันเป็นท่าไรการ์ดอะไรอย่างงี้นะ ว้าว อยากได้ท่านี้มานานมากๆเลยนะ แบบ เออ เห็นคนอื่นเขาเล่นท่านี้นะ แต่เราไม่มีนะคะ เพิ่งจะได้ โชคดีจริงๆเลย เย้ ไหนนะ ลองลองลอง <laughs> ฮ่าฮ่า เสร็จฉันละ <laughs> แบบหน้าแบบนี้นี่ <laughs> เธอจูเลียนี่ได้มาได้เวลาพอดีนะคะ ก็ ต้องรีบอัดแล้วนิดนึง เดี๋ยวมันจะนานเกินไป โอเค สำหรับตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยเอาไว้สำหรับเป็น ปลูกดอกไม้นะคะ ก็จะทำเป็นแบบสวนดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น จุดสำหรับ นั่ง ชมทะเลใต้ต้นแบบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแบบ วิทยุนะคะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อมีใครจะเปิดเพลงฟังไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบเออ เข้ากันเข้ากัน หรือเปล่า <laughs> เข้ากันสิมันเข้ากันมากนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านของจูเลียก็คือน้องม้าสีฟ้าของเราเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเขา ซึ่งเราก็ ตกแต่งไม่ไม่เข้ากับโทนสีฟ้าเลย <laughs> เดี๋ยววันหลังมาทำใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านของน้องแฮม หนูแฮมสเตอร์ แต่จำชื่อน้องไม่ได้ โอ้ sorry น้องคือแบบรวยมากนะคะ แบบรวยกว่า เจ้าของเกาะอีกนะคะ คือแบบฉันคือประธานบริษัทอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม ดูจากประตูก็น่าจะรู้นะคะ ว่าเป็นคนรวยมาก <laughs> ประมาณ แบบ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมาอยู่เกาะเรานะคะ <laughs> โอเค ส่วนตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีเป็น บ่อน้ำร้อนนะคะ สำหรับแช่ออนเซ็น อ่า ก็จะมาแช่ตรงจุดนี้นะคะ มีความแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะจ๊ะ และก็ตรงส่วนนี้จะเป็นจุดสำหรับ อ่า นั่งชมน้ำตกนะคะ สามารถมาตกปลาชมดอกไม้นะคะ หรือว่าจะแบบเอาอาหารมาปิกนิกตรงบริเวณนี้ก็ได้เลยนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้พร้อม โอเค ทางด้านนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไปไหนต่อดี ยังไม่ทั่วเลย เอ่อ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ถัดจากศาลากลางนะคะ อยู่ตรงแบบด้านหลังของบ้านเราเนี่ย ก็จะเป็นโซนแบบชุมชนนะคะ ก็จะมีแบบ เป็นโซนหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ นี่ บ้านคือแบบน่ารักมากอะทุกคน ซึ่งบ้านเนี่ยก็จะเข้ากับการแต่งตัว character ของเจ้าของบ้านด้วยนะ เดี๋ยววันหลังเราพาเข้าไปชมบ้านกันเนาะ อืม ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแออัดพอสมควรนะคะ แบบมันค่อนข้างที่จะติดกันมากๆเลย คือช่วงแรกๆอ่ะ คือเราอ่ะก็ไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะคะ คือเราไม่รู้ว่ามันเกมมันเล่นยังไง หรือแบบ บ้านมันจะต้องวางอะไรยังไงนะ ก็คือแบบวางมั่วๆไปก่อนนะคะ ก็กลายเป็นว่าแบบ บ้านน้องแต่โตไม่มีพื้นที่เลยนะคะ แบบในช่วงแรกๆอ่ะ คือแบบบ้านจะติดกันแบบเป็นพืชๆไปเลยนะคะ อืม แล้วก็แบบอันเนี้ยจะเป็นบ้านที่แบบหลังๆที่เราเริ่มแบบอ๋อคือเห็นบ้านคนคนนี้นะคะ ก็อ๋อเขาต้องมีพื้นที่ใส่ดอกไม้ใส่แบบเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยตกแต่งเพิ่มได้นะคะ อืม ก็แบบเพิ่งจะมาเก็ตเนาะ ก็ เออไม่รู้เหมือนกันว่ามันแก้ไขอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ แล้วว่าในอนาคตก็อาจจะแบบว่า ปรับปรุง เกาะให้แบบว่ามันดีขึ้นกว่านี้นะคะทุกคน เออ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบ น้ำพุนะคะ ที่ เอ้ย น้ำพุดิ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะ ก็สามารถมาชมตรงจุดนี้ได้เลย ซึ่งเราก็ยังไม่มีไอเดียในการแต่งเท่าไหร่นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะ สำหรับ เกาะของเราในวันนี้ ก็สำหรับวันเสาร์ที่พายุเข้าไม่รู้จะไปไหนนะคะ หรือ วันหยุด พรุ่งนี้ วันอาทิตย์ ไม่รู้จะไปไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมรับชมกับช่อง BerBilly ด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดหัวใจ กดติดตามกดอะไรก็กดได้นะคะ <laughs> อย่ากด dis please นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย จุบุจุบิจุ๊บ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 